สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับกล้ามเนื้อใบหน้านะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยจะแนะนำหนังสือก่อนที่จะใช้ในการเรียนการสอนเทอมนี้นะครับ ชื่อว่า Classic Human Anatomy นะครับ ของ Valerie นะครับ Winslow นะครับ หน้าปกสีทองนี่นะครับ เป็นเล่มที่ดีมากๆเลยนะครับ ราคา ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ก็มันจะมีความละเอียดดีนะครับ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีคำอธิบายที่ดีมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้สอนนะครับในเรื่องของโครงสร้างกล้ามเนื้อใบหน้านะครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับเรามาดูในเรื่องของระบบกล้ามเนื้อนิดนึงก่อนหน้าหกสิบเอ็ดนี่กล้ามเนื้อนะครับ muscular system นะครับจะให้ดูภาพนี้นิดนึงก่อนนะครับ ก่อนจะไปกล้ามเนื้อใบหน้า ภาพนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าอ่ามันมีกระดูกนะครับ นี่คือกระดูกแขนท่อนบนนะครับ humerus แล้วก็มี scapula นะครับ กระดูกสะบักนะครับ แล้วก็มีกล้ามเนื้อที่เกาะอยู่นะครับ ในกล้ามเนื้อหนึ่งชิ้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามีตรงเนื้อตรงตัวกล้ามเนื้อนะครับ ที่เป็น body มัน body จะเป็นสีแดงๆนะครับ แล้วก็จะมีส่วนยึดเกาะนะครับ ตรงนี้นะครับ body เนี่ยเราเรียกว่า belly นะครับ belly ส่วนสีขาวๆเนี่ยเราเรียกว่าเป็น tendons นะครับ tendons นะครับ ก็คือ เอ็น ซึ่ง tendon เนี่ยปกติกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับ มันจะยึดเกาะกับกระดูกสองชิ้นนะครับ โดยทั่วๆไปส่วนใหญ่นะครับ อย่างนี้เนี่ยก็คือมันเกาะที่กระดูก scapula หรือกระดูกสะบักปีกด้านหลังเรานะครับ แล้วก็ปลายทางนะครับ มันมา insert หรือมาเกาะนะครับ ที่กระดูกแขนท่อนล่างนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะมีปลายต้นกับปลายนะครับ ไว้เกาะนะครับ ซึ่งส่วนที่เกาะใกล้กับลำตัวเนี่ยเราเรียกว่าเป็น origin นะครับ ส่วนตรงปลายทางเรียกเป็น insertion นะครับ การที่มันต้องการที่มันเกาะสองกระดูกเพื่อทำให้เกิดการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ เพราะว่าเวลากระดูกเวลากล้ามเนื้อหดตัวเนี่ย มันก็เหมือนกับเราดึงนะครับ ให้ฝ่ายปลายทางเนี่ยหุบเข้าหาหรืองอเข้าหานะครับ ฝั่งที่มีกล้ามเนื้ออยู่นะครับ ซึ่งทิศทางที่มันจะเกิดการดึงเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะดึงเข้าไปตามเส้นของกล้ามเนื้อนะครับ จะเห็นว่าเป็นริ้วๆใช่ไหมครับ เป็นขีดๆตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือจะดึงกระดูกเนี่ยให้พับเข้าไปหาข้างบนนะครับ หรือดึงแขนให้ตึงขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันเกาะกับกระดูกนะครับโดยมี tendon นะครับ เป็นตัวเกาะนะครับซึ่ง tendon เนี่ยก็จะมี จุดกำเนิดหรือ origin เหมือน ori นะครับ แล้วก็ปลายทางที่ไปจับ นะครับเรียกว่า insertion insertion นะครับ insert คือแทรกนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกล้ามเนื้อใบหน้านะครับเพราะว่าเราเคย วาดโครงกระดูกไปแล้วนะครับ นี่เลย จะมีเยอะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเราเรียนรู้ให้เป็นระบบมันก็จะง่ายต่อการจดจำมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ อันนี้ก็ด้านข้างนะครับ โอเคเริ่มจากมัดที่ทรงพลังนะครับที่สุดเลยนะครับใน ระบบกล้ามเนื้อใบหน้านะครับ เรียกว่า masseter นะครับ masseter นะครับ หรือ masseter นะครับ เป็นกล้ามเนื้อที่ มีจุดกำเนิดนะครับคือ origin เนี่ยอยู่ที่ตรงกระดูก zygomatic หรือกระดูกโหนกแก้มนะครับ แล้วก็ insertion คือไปเสียบหรือไปเกาะปลายทางนะครับที่ กระดูก mandible นะครับหรือกรามนั่นเองนะครับ เส้นมันตรงขึ้นนะครับเป็นตรงตรงตรงริ้วอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่มันคือ ทำให้เกิดแรงตามเส้นนะครับก็คือมันดึงเข้าไปนั่นเอง เพราะฉะนั้น กล้ามเนื้อเนี่ยนะครับจะเป็นกล้ามเนื้อที่ไว้ทำการบดอาหารนะครับ บดเคี้ยวนั่นเองนะครับ โอเค จะถ้าเราเรามองกระดูกเนี่ยเห็นว่ามีสีแดง ก็คือเป็นจุดกำเนิดสีฟ้าคือจุดปลาย ที่เกาะนะครับจะเห็นว่าเกาะเป็นแถบยาวเลยเพราะฉะนั้นมันจะมีแรงดึงมากเลยนะครับในการเคี้ยวนะครับ กล้ามเนื้อถัดมานะครับเป็นกล้ามเนื้อที่มีความแบนแล้วก็ใหญ่นะครับ อยู่ด้านข้างของกะโหลกศีรษะนะครับชื่อว่ากล้ามเนื้อ temporalis นะครับซึ่งจุดเกาะต้นเนี่ยนะครับมันจะเกาะตรงช่วงขมับนะครับ ขมับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของคราเนียมนะแต่ว่ามันจะเป็นกระดูกชิ้นย่อยที่ชื่อว่ากระดูก temporal fascia นะครับ เพราะฉะนั้นชื่อของกล้ามเนื้อเลยชื่อว่า temporalis นะครับ temporalis เนี่ยมี origin เป็นวงใหญ่เลยนะครับก็คือตรงขมับ แต่ว่าปลายทางที่ เอ็น สีขาวเนี่ยไปเกาะนะครับที่ไป insert ใส่เนี่ย ก็คือเป็นกรามด้านในนะครับเป็น mandible ด้านในนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันหดตัวใช่ไหมครับมันก็จะมีการ ทำให้ปากเราหุบนะครับ เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้ออันนี้เรียกว่ากล้ามเนื้อหุบปากนะครับ แต่มันจะต่างกับกล้ามเนื้ออ่า masseter นะครับตรงนี้นะครับ masseter เนี่ยจะ มีความหนาแล้วก็ดึง ในช่วงกรามนะครับคือมันใกล้อ่ะมันทำให้มีแรงดึงมากขึ้นนะครับมีแรงมหาศาลในการบดขยี้นะครับ แต่กล้ามเนื้ออันเนี้ย มันจะ แค่ดึงให้ อ่าคางเนี่ยนะครับหุบเข้าไปชิดปากหุบเข้าไปนั่นเองนะครับแต่มันจะไม่มีพลังในการเคี้ยวมากเหมือนกับ อีกอันนึงนะครับอันก่อน ต่อมานะครับจะเป็นอ่า กล้ามเนื้อนะครับที่เป็นกล้ามเนื้อของหน้าผากที่ทำหน้าที่ในการ ดึงคิ้วขึ้นไปนะครับหรือเลิกคิ้วนั่นเองนะครับกล้ามเนื้อชิ้นนี้นะครับชื่อว่า frontalis นะครับ frontalis ก็คือมันจะอยู่ที่ เกาะที่กะโหลกด้านหน้านะครับหรือกะโหลก frontal นะครับ front เนี่ยแปลว่าด้านหน้านะครับ frontalis นะครับก็คือกล้ามเนื้อที่อยู่ตรง ด้านหน้านะครับ โดยที่จุดเกาะต้นนะครับก็คืออยู่ตรงขอบด้านบนนะครับ ด้านส่วน อ่า insert หรือตรงปลายทางเนี่ยนะครับก็คือ มันจะเกาะอยู่ที่ ผิวหนังนะครับ แล้วก็เกาะอยู่ที่เนื้อเยื่อนะครับอยู่ที่ใต้คิ้วนะครับซึ่งมันจะแตกต่างจากกล้ามเนื้ออื่นๆที่จะเกาะที่กระดูกนะครับจำได้ไหมตอนแรกที่เราเรียนกันเนี่ยกล้ามเนื้อจะมีจุดเกาะต้นที่กระดูกจุดเกาะปลายที่กระดูกนะครับคนละชิ้นกันแต่ไอ้กล้ามเนื้อ frontalis เนี่ยนะครับมันดันไปเกาะอยู่ที่ตรง เนื้อเยื่อนะครับใต้คิ้วนะครับ แล้วก็เกาะที่ตรงส่วนผิวหนังนะครับเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เกิดรอยย่นของหนังได้ชัดเจนนะครับ ภาพนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ การดึง frontalis นะครับให้หุบขึ้นนะครับก็คือจะเกิดรอยย่นนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลิกคิ้วนะครับหรือจะดึงแค่คิ้วข้างเดียวเพราะบางคนก็สั่งให้ดึงแค่ข้างเดียวได้เหมือนกันนะครับ ส่วนกล้ามเนื้อชิ้นต่อมานะครับ ก็คือกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า Procerus นะครับ Procerus เนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อที่ เกาะอยู่ที่ frontal bone นะครับ แล้วก็มีจุดปลายทางเนี่ยนะครับมาเกาะที่กระดูกอ่อนของจมูกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คือทำหน้าที่ในการ ย่นนะครับหัวคิ้วนะครับ อ๋อนอกจากชิ้นนี้นะครับ Procerus เนี่ยนะครับมันยังมีอีกสองชิ้นเล็กๆนะครับที่เฉียงแฉกออกมานะครับ เรียกว่า corrugator นะครับ ก็คือจะทำหน้าที่ในการขมวดคิ้วแบบนี้นี่เองนะครับเหมือนเราเราโกรธหรือเราเพ่งมองอะไรสักอย่างเลยนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของ Procerus แล้วก็ ไอตัว corrugator นะครับสองชิ้นนะครับ ซึ่ง corrugator เนี่ยมักจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับพร้อมจะโดนกล้ามเนื้อ frontalis บังอยู่นะครับ แต่ชิ้นนี้จะเห็นชัดเจนหน่อยนะครับ ชิ้นต่อมานะครับที่ สำคัญเหมือนกันเพราะว่าถ้าไม่มีชิ้นนี้นะครับเราก็จะไม่สามารถหลับตาหรือกระพริบตาได้นะครับ อันนี้เนี่ยเรียกว่ากล้ามเนื้อ orbicularis นะครับ orbicularis oculi นะครับ orbicularis oculi เนี่ย หรือว่าจะเป็นบางเล่มอาจจะเป็น orbicularis oculi ก็ได้นะครับ มันจะเป็นกล้ามเนื้อที่ อยู่รอบดวงตานั่นเองทำหน้าที่ในการ หลับตานะครับไม่ว่าจะเป็นหลับสนิทแน่นหรือว่าค่อยๆผ่อนลงมานะครับถ้าผ่อนลงมาคือกล้ามเนื้อผ่อนคลายนะครับลงมา อันนี้ก็จะเกร็งตัวหน่อยนะครับ ก็จะทำให้เกิดรอยย่นข้างหางตาด้วยนะครับ ส่วนกล้ามเนื้ออีกอันหนึ่งนะครับที่ เราอาจจะ ไม่ค่อยได้ใช้งานมันเท่าไหร่นะครับก็คือกล้ามเนื้อชื่อว่า nasalis นะครับ nasal แปลว่าจมูกนะครับ nasalis อันนี้ก็ ช่วยให้เรา จริงๆคล้ายกับเราทำจมูกฟุตฟิตฟุตฟิตเกร็งจมูกเลยนะครับ เกร็งปีกจมูกเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยดึงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมี กล้ามเนื้อสำคัญถัดมานะครับก็คือกล้ามเนื้อรอบริมฝีปากนะครับ ซึ่งมันมีชื่อภาษาอังกฤษว่า orbicularis oris นะครับ orbicularis เนี่ยเราเจอบ่อยมากเลย orbi แปลว่าวงกลมนะครับ เส้นโค้งอะไรพวกนี้นะครับ อ่า cula นะครับก็คล้ายๆ circle นะครับมันเป็นรากศัพท์มานะครับ ก็คือคล้ายๆกับเส้นวงรอบปากอะไรพวกนี้นะครับ oris นะครับก็คือคอปากหรือ oral นะครับ ซึ่งกล้ามเนื้อเนี้ย มันจะมีจุดเกาะต้นนะครับสีแดงเนี่ยนะครับก็คือเกาะที่กระดูก อ่า maxilla นะครับคือกระดูก ใบหน้าส่วนบนเนี่ยนะครับ กับกระดูก mandible นะครับก็คือ mandible เป็นกรามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำหน้าที่เชื่อมระหว่างสองกระดูกนะกระดูก ด้านหน้าข้างบนกับข้างล่างนะครับ แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยจุด insert ที่แท้จริงของมันเนี่ยก็คือมุมปากนะครับ มุมปาก มาดูหน้าที่มันดีกว่า เมื่อมันมีการเกร็งกล้ามเนื้อนะครับมันจะทำให้เกิดปากจูแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะผิวปากนะครับหรือจูบหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็คือกล้ามเนื้อเนี้ยนะครับ แล้วก็ทำทำหน้าที่ในการเม้มปากได้ด้วยนะครับ คือดันปากลงมานะครับแต่ภาพนี้จะเกร็งมากหน่อยก็คือดัน ให้ orbicularis oris เนี่ยบีบตัวนะครับ นิดนึงนะครับ orbicularis oris เนี่ยจะคล้ายกับ กล้ามเนื้อดวงตานะครับที่เราเรียนไปก่อนหน้านี้นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้คือ orbicularis oculi นะครับ oculi แปลว่าการมองเห็นนะครับ หรือดวงตานั่นเองนะครับ แต่นี่ oris นะครับมาจาก oral แปลว่าปากนะครับ ชิ้นถัดมานะครับก็เกี่ยวข้องกับปากเหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันจะ มีทั้งหมดสามเส้นนะครับซึ่งเกี่ยวสามคู่นะนะครับเกี่ยวกับการยิ้มนะครับ หรือการยกริมฝีปากจะสังเกตว่ามันเกาะตั้งแต่มุมปากขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับ ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยชื่อว่า levator labii superioris นะครับ superioris คำว่า super เนี่ย จริงๆคำศัพท์ในกายวิภาคนะครับมันมีความเกี่ยวข้องกับ ตัวอักษรที่เป็นรากศัพท์ทั้งนั้นเลยนะครับถ้าเราจำรากศัพท์ได้เนี่ยจะทำให้จำคำศัพท์ได้ง่ายขึ้น อย่างคำว่า super เนี่ยนะครับมันแปลว่าเหนือกว่าเหมือนซูเปอร์แมนนะครับก็คือ คนที่ดูเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปนะครับ superioris ส่วน levator นะครับ levator เนี่ยก็คือคล้ายกับ levator นะครับที่แปลว่า lift นะครับ levator ก็ยกขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วน labii นะครับแปลว่า ริมฝีปากนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ คำนี้นะครับมันก็ จะทำหน้าที่ในการไอ้กล้ามเนื้อนี้นะครับจะทำหน้าที่ในการดึง ขอบปากขึ้นไปข้างบนนะครับ ภาพนี้นะครับก็คือเป็นผลลัพธ์จากการดึงขอบปากข้างบนขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็คือดึงมากขึ้นนะครับ ส่วนภาพนี้เป็นการดึงแค่ข้างเดียวนะครับ ซึ่งจุดเกาะนะครับจุดเกาะต้นของมันเนี่ยก็คือกรอบตรงเบ้าตานะครับ แต่จุดเกาะปลายภาพนี้เนี่ย มันไปเกาะที่ ตรงกล้ามเนื้อปากนะครับ ซึ่ง เป็น กล้ามเนื้อที่แปลกตรงที่มันมีเทนดอนฝั่งเดียวใช่ไหมครับขาวๆเนี่ย แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันไปเกาะที่กล้ามเนื้อนะครับต่างจากภาพแรกที่เราเคยเรียนกันไป ในระบบกล้ามเนื้อนะครับ ที่เราเคยรู้กันว่า กล้ามเนื้อมันจะต้อง มีปลายหนึ่งที่เกาะกับกระดูก ปลายหนึ่งเกาะกับ กระดูกเหมือนกันนะครับนี่ภาพนี้ที่เราดูไปก่อนหน้านี้ เนี่ยนะครับกล้ามเนื้อนี่คือตัว belly ตัวเนื้อนะครับตัวเนื้อกล้ามเนี่ยสีแดง มีเอ็นสองข้างใช่ไหม เกาะต้นเกาะปลายที่กระดูกนะครับเพื่อทำให้เกิดการเคลื่อนไหว แต่ภาพนี้นะครับกล้ามเนื้อทั้งสามคู่เนี้ย จุดเกาะต้นก็คือกระดูกจริงๆนะครับแต่จุดเกาะปลายดันเกาะที่ตรงมัดกล้ามปากนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกล้ามเนื้อที่มีความน่าสนใจเหมือนกันนะครับ คราวนี้นะครับนอกจากไอ้ตัวที่เป็น levator labii superioris นะครับคือดึงปากบนขึ้นแล้วเนี่ย อีกสองคู่เนี่ยนะครับแดงกับฟ้าเนี่ยก็ยังดึงแต่จะดึงเฉียงเฉียงมุมมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นกล้ามเนื้อที่ทำให้เกิดรอยยิ้มนะครับ มาดูเลยนะครับสองอันนี้จะมีชื่อคล้ายกันนะครับเพราะว่ามันทำหน้าที่คล้ายๆกัน โดยชื่อมันเนี่ยนะครับมันมาจากคำว่า กระดูก zygomatic นะครับคือกระดูกโหนกแก้มนะครับเพราะฉะนั้นชื่อมันจะชื่อว่า zygomaticus นะครับ โดยที่ด้านนอกนะครับจะเรียกว่า major ด้านในเรียกว่า minor นะครับ เขา major เนี่ยมันแปลว่าใหญ่นะครับ ส่วน minor นะครับแปลว่าเล็กกว่านะครับใหญ่กว่ากับเล็กกว่าเพราะฉะนั้นขนาดมันก็จะใหญ่กว่ากับเล็กกว่านะครับ อันนี้ก็จะเกาะที่กล้ามเนื้อปากเหมือนกันนะครับแต่จุดเกาะต้นเนี่ย มันไปเกาะที่โหนกแก้มแล้วนะครับไม่ได้เกาะที่กระโหลกใต้ตานะครับ เพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ของมันก็คือจะดึงเฉียงออกไปนะครับนี่ก็ดึงเพเยอขึ้น มาดู action มาเลยนะครับ เห็นว่าภาพนี้เนี่ยจะเกิดการทำงานของไอ้ตัว Zygomaticus major นะครับดึงออกไปข้างๆนะครับทำให้เกิดรอยยิ้มพิมพ์ใจดูแล้วมีเสน่ห์ตึงตามากกว่า แต่ท่านี้เนี่ยแค่เพเยอปากนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมีรอยยิ้มอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็ผ่าน Zygomaticus Major Minor มาแล้วนะครับ มาดู กล้ามเนื้อที่อยู่ตรงช่วงปากล่างดีกว่านะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครที่ดึงปากล่างลงมาเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์ที่แบะๆหน่อยนะครับ เบะๆเหมือนกับภาพเนี่ยนะครับ เรา ยี่อะไรเงี้ยนะครับ หรือไม่ชอบก็จะเบะปากใช่ไหมครับ หรือหมั่นไส้อะไรเงี้ยนะครับ กล้ามเนื้อนี้นะครับเรียกชื่อว่า depressor นะครับ depressor anguli oris นะครับ oris ก็เกี่ยวกับปากใช่ไหมครับ depressor ภาษาอังกฤษ depress แปลว่าดึงให้ต่ำลงนะครับ หรือกดดันหรือทำให้เศร้าเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเกี่ยวกับการดึงลงมามากกว่า เพราะริ้วมันเป็นทิศทางแบบนี้ใช่ไหมครับ พอมันดึงปุ๊บปากต้องหุบมุมลงมานะครับ anguli ก็คือมุมนะครับ ส่วน oris คือปากนะครับ depressor anguli oris นะครับ มาดูกันซิว่าสามเส้นสามคู่นี้นะครับ มันทำงานกันยังไงบ้างนะครับ ดูเส้นนี้ก่อน depressor anguli oris นะครับ ก็คือจะดึงมุมปาก แบบเราไม่ชอบเรา หมั่นไส้อะไรเงี้ยเขาจะมีการดึงมุมปากลงมานะครับ ส่วน ดูจุดเกาะต้นก่อน เกาะต้นก็คือตรงกระดูกกรามนะครับ จุดเกาะปลายเข้าไปเกาะที่กล้ามเนื้อปากนะครับ ดูภาพนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่ด้านในแล้วนะครับ สีเขียวนะครับ ชื่อว่า depressor labii inferioris นะครับ ก็มีชื่อคล้ายๆกับ ไอตัวข้างบนนะครับ ข้างบนจะเป็น depressor anguli oris นะครับ ต่างกันที่คำว่า anguli กับ labii แล้วก็ oris กับกลายเป็น inferioris นะครับ ซึ่ง มันทำหน้าที่อะไรก็คือดึงปาก ขอบปากมุมปากไม่ใช่มุมปาก ตรงปากด้านล่างนะครับสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ดึงลงมานะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งก็ ไม่รู้จะมีประโยชน์อะไรกับการดึงลงมานะ เหมือนคนปากห้อยมากกว่านะครับ ส่วนกล้ามเนื้ออันสุดท้ายในหน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นสามคู่ตรงใต้ปากล่างเนี่ยนะครับ ชื่อว่ากล้ามเนื้อ mentalis นะครับ mental mentalis นะครับ ก็เป็นกล้ามเนื้อที่ ถ้าคำว่า mental เนี่ยนะครับ มันมาจาก mentum ก็แปลว่าคางนะครับ เพราะฉะนั้นจุดเกาะอันนึงเนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็น ตรง ตรงคางเลยนะครับ จุดเกาะปลายนะครับส่วนจุดเกาะต้นก็คือเกาะจากริมฝีปากนะครับ ทำหน้าที่ถ้าเราเกร็งเนี่ยปุ๊บมันจะเกิดเป็นภาพนี้นะครับ เหมือนเรางอนนะครับ เมื่อเราเกร็งตัวปุ๊บมันก็จะทำให้ปากล่างโดนปิ้นออกนะครับ นี่ก็คือกล้ามเนื้อ mentalis นะครับ ไอ้ mentalis นะครับ mentalis ใกล้หมดแล้วนะครับ กล้ามเนื้อใบหน้านะครับ มาดูกัน เพื่อจะได้วาดถูกนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ ก็คือกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า buccinator นะครับ buccinator นะครับ buccinator เนี่ยจะเป็นริ้วกล้ามเนื้อที่มองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะจะโดน zygomatic major zygomatic minor เนี่ยไอ้หน้าเนี่ยนะครับ มันบังอยู่นะครับ เพราะตัวมันน่ะก็ก่อจากริมฝีปากเหมือนกันนะครับเออก่อจากกล้ามเนื้อปากเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันอยู่ด้านใต้สามคู่นี้นะครับ เนี่ยมันอยู่ด้านใต้ คือมันจะวิ่งมาจากมุมปากนะครับ ตั้งแต่ด้านบนเฉียงขึ้นบนหน่อยไปถึงข้างล่างนะครับ แล้วดึงเข้าไปข้างในส่วนที่เป็นกระดูกฐานฟันนะครับ บนล่างนะครับ ถ้าเราลองมองภาพนี้จะเห็นว่า origin สีแดงนะครับ มันอยู่ตรงใต้ฟันนะครับ ใต้ฟันบนใต้ฟันล่าง แล้วก็ไปเกาะที่จุดปลายก็คือริมฝีปากนั่นเองนะครับ ซึ่งกล้ามเนื้อ buccinator เนี่ยมันทำให้เราอ่าคล้ายๆกับยิ้มนะครับ ออกไปด้านข้าง แต่ยิ้มแบบนี้เนี่ยเป็นยิ้มแบบเขาเรียกอะไรล่ะ ไว้ตัวหน่อยนะครับ จะไม่ค่อยดูจริงใจมากนักนะครับ เหมือนยิ้มรับนิดๆนะครับ มาดูชิ้นสุดท้ายที่เราไม่ค่อยเห็นกันในการวาด character นะครับ เพราะว่ามันเป็นชิ้นที่ซ่อนอยู่ เวลาเราหงายหน้าถึงจะเห็นเท่านั้นเองนะครับ เป็นชิ้นที่ตรงกันข้ามกับชิ้นไหนจำได้ไหมทำหน้าที่ตรงกันข้ามกับอ่าตัวนี้นะครับ temporalis นะครับ เพราะ temporalis เนี่ยจะดึงปากกรามให้หุบติดกันไป แต่ตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ในการอ้าปากออกมาแบบภาพนี้นะครับ คือดึงเข้าไปนะครับ ซึ่งกล้ามเนื้อนะครับ มันจะมีสองคู่นะครับ ก็คือสีแดงกับสีม่วงนะครับ สีม่วงอยู่ด้านใน แล้วก็สีแดงอยู่ด้านนอกนะครับ สีม่วงนะครับ มันจะชื่อว่า mylohyoid นะครับ mylohyoid แล้วก็ส่วนสีแดงนะครับ ก็จะชื่อว่า digastric นะครับ ซึ่งสองตัวนี้มันจะมาเกาะกับกระดูกนะครับ ที่ชื่อว่ากระดูก hyoid bone นะครับ ซึ่งเป็นกระดูกตรงช่วงกล่องเสียงเรานั่นเองนะครับ กระดูกอันนี้เป็นกระดูกที่แปลกกว่าชาวบ้านนะครับ เพราะว่ามันเป็นกระดูกที่ไม่ยึดต่อไม่ยึดติดกับกระดูกชิ้นไหนนะครับ เป็นกระดูกที่ลอยๆอยู่นะครับเกาะกับกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหลอดลมนะครับ ไม่ใช่กระดูกนะครับ โอเค ก็ดูชิ้นนี้อันหนึ่งนะครับ ชิ้นนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อที่เกาะกับกระโหลกศีรษะนะครับ ชื่อยาวหน่อยชื่อว่า sternocleidomastoid นะครับ ชิ้นตรงนี้นะครับ จะเป็นแลนด์มาร์คเด็ดๆที่เราใช้วาดตัวละครนะครับ เนี่ยนะครับ ชิ้นนี้นะครับ ซึ่งมันจะลงมาเกาะกับสองขา ก็คือกระดูกไหปลาร้ากับกระดูกหน้าอก ซึ่งเส้นนี้จะเราจะเรียนเพิ่มเติมอีกนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือเราเข้าใจเกี่ยวกับ ระบบกล้ามเนื้อ แล้วนะครับของใบหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองฝึกวาดกันดูนะครับ เราต้องฝึกวาดด้วยเพื่อจะได้รู้ว่าริ้วไหนตรงไหน เพราะริ้วกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับ มันทำให้เกิดความนูนของ พื้นผิวนะครับทำให้เกิดการรับแสงหรือการทึบแสงนะครับ ก็ต้องเรียนรู้ไปนะครับ ก็นะครับหนังสือเล่มนี้นะครับ เราเอาเขามาใช้แล้วก็โปรโมทให้เขาด้วยนะครับ นี่เลย Valerie Winslow นะครับ เป็น Artist Guide นะครับ ก็คือเป็นไกด์ให้กับศิลปินนะครับ ในการวาดกายวิภาคนะครับ ถ้า สนใจก็ลองหาดูได้นะครับ ใน Amazon มีขายนะครับ หรือจะดูจากที่ครูย่อยให้มาก็ได้นะครับ ก็พบกับการบ้านประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้นะครับจะให้วาดกล้ามเนื้อใบหน้านะครับ ตามภาพนี้เลย แล้วก็ มีการโยงลูกศรนะครับ เพื่อเขียนชื่อกล้ามเนื้อนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะครับ ขอความกรุณาช่วยปราณีตในการทำงานนะครับ หากใครทำไม่สวยก็แก้ใหม่ซะ มีเวลาหลายวันนะครับ มีแค่สองชิ้นเองนะครับ ด้านหน้าและด้านข้าง มันเหมือนจะซับซ้อนนะครับ แต่เราเริ่มจากชิ้นใหญ่ๆนะครับ ถ้าด้านข้างเนี่ยเริ่มจาก temporalis ก่อนเลยนะครับ กล้ามเนื้อขมับ แล้วก็ลงมาที่กรามนะครับ masseter นะครับ กล้ามเนื้อที่เป็นชิ้นใหญ่รองลงมานะครับ แล้วก็ถ้าเป็นด้านหน้าเนี่ยก็เริ่มจาก frontalis นะครับ กล้ามเนื้อหน้าผาก แล้วก็พยายามวาดริ้วด้วยนะครับ แล้วก็มาเป็น procerus นะครับ กล้ามเนื้อระหว่างคิ้วนะครับ แล้วก็ เป็น orbicularis oculi นะครับ กล้ามเนื้อรอบดวงตานะครับ แล้วก็เป็นกล้ามเนื้อจมูกนะครับ nasalis นะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นสีม่วงๆนะครับ ก็คือกล้ามเนื้อปีกจมูกนะครับ ชื่อจะยาวนิดนึงนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อที่ อยู่ระหว่างข้างๆแก้มเรานะครับ buccinator นะครับ แล้วก็เป็นกล้ามเนื้อที่ดึงรอยยิ้มนะครับ สุดท้ายก็เป็นกล้ามเนื้อ ในส่วนของคางนะครับ ก็ไล่ตามนี้นะครับ แล้วก็ ทำด้านหน้าด้านข้างนะครับ สองภาพนะครับ ขอให้ตั้งใจหน่อยนะครับ จะได้เก่งๆนะครับ